ส่องใบหน้าชัดๆลูกชายพุฒ-จุ๋ยเพื่อนดาราเห็นเล้วต่างบอกเป็นเสียงเดียวกัน ลืมตาดูโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับลูกชายคนเล็กของพุฒ-จุ๋ยโดยเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมาสำหรับน้องพีเจลูกชายคนเล็กของพุฒ-จุ๋ยโดยล่าสุดวันนี้วันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 จุ๋ยได้โพสต์ภาพใบหน้าชัดๆของลูกชายให้ได้ชมกันพร้อมทั้งระบุข้อความว่า เสือน้อยฮะผมเกิดปีเสือเกิดวันพฤหัสปีนักษัตรเดียวกับป่าป๊าเลยครับแบบและพวกเราสาม คนพ่อแม่ลูกต้องขอขอบคุณทุกๆคำยินดีที่ส่งผ่านมาจากทุกช่องทางมากๆนะครับ มันดีต่อใจที่สุดเลยครับพี่ๆ #PJ น้อยมาแล้ว #HappylyEverPJ #PJPJ #ลูกพ่อพุฒแม่จุ๋ยท่ามกลางคอมเมนต์แสดงความยินดีจากเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงมากมาย และคำชื่นชมความหล่อของน้องพีเจเบบคอมเมนต์ล้นหลามสุดๆค่ะ